ครับผม ดีนะวันนี้เราควรที่จะเป็น พ่อบ้านที่ดีหรือเปล่า ตอนแรก
เฮ้ยหิวจังเลย พ่อครับแม่ครับ พ่อครับแม่ครับ อยู่ไหนกันเนี่ย พ่อครับแม่ครับผมหิวข้าวแล้วครับ พ่อครับ ในห้องน้ำก็ไม่อยู่อยู่ไหนเนี่ย หลังบ้านหรือเปล่าบ้านก็ไม่อยู่ห้องนั่งเล่นก็ไม่อยู่ แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย พ่อครับแม่ครับผมหิวข้าว โอ๊ย พ่อครับแม่ครับทำอะไรครับ
เนี่ยตัวเองว่าโต๊ะเขาวางตรงนี้นะ เนี่ยวางตรงนี้ ส่วนตรงนั้นก็เป็นเวทีแล้วกัน พ่อก็กำลังปรึกษากับแม่อยู่อะลูก ว่าจะจัดงานเลี้ยงยังไง จัดโต๊ะยังไงวางตรงไหนอะไรเงี้ย
งานอะไรเหรอครับพ่อ
ก็งานขึ้นบ้านใหม่ไงเราล่ะลูก <laughs> ก็งานขึ้นบ้านใหม่เราไงล่ะลูก
อ๋อ งั้นพ่อครับผมผมอยากได้รถแห่นะครับพ่อ มีรถแห่ไหม
อ๋อลูกอยากได้รถแห่งั้นเหรอ ก็มีนะลูก เดี๋ยวพ่อเอารถแห่มาลงแล้วกันถ้างั้น
เย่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 จะได้เต้นรถแห่แล้วเย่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 อันเงี้ยผมชวนเพื่อนมาด้วยนะครับพ่อเย่เย่
ไอ้ตามไปลูก แต่ว่าอย่ามีเรื่องมีราวกันนะ
ได้ครับพ่อเย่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 
เฮ้ยโย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel madusegaming และนี่คือ จี ที เอ วี Real Life อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วอะไรมันเสียบอยู่ตูดทาโมโกะวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวที่รัก ที่รักเอานี่มาเสียบตูดไปทำไมที่รัก เอาล่ะทุกคนป่ะ เดี๋ยววันนี้นะผมเราก็จะมาขึ้นบ้านใหม่ของโดมิตะนั่นเองนะทุกคนนะ แต่ว่าพี่ก็ไม่รู้นะว่าในชีวิตจริงนะผมว่าเขา ขึ้นบ้านใหม่กันยังไงนะผมต้องมีอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ทำตามความรู้สึกแล้วกันนะทุกคนนะตามนั้นนะผมเออเดี๋ยวพี่นะผมจะทำการเลี้ยงอาหารชาวบ้านนะผมแล้วก็เออเอออะไรวะเนี่ย <laughs> แบบประมาณว่าเลี้ยงอาหารคนรู้จักอะทุกคนประมาณนี้นะผมก็ประมาณว่าจัดงานให้เขามายินดีด้วยอะไรงี้นะผมประมาณนั้นแหละเออเดี๋ยวเราจะเลี้ยงเป็นแบบแบบว่าเป็นโต๊ะจีนแล้วกันนะผมแล้วก็มีรถแห่นะผมมาประมาณนี้แหละเออ เพราะอย่างที่บอกไปว่าพี่ไม่เคยขึ้นบ้านใหม่นะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงนะผมเวลาขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ย เออเอาละนี่ครับผมแล้วก็พี่เตรียมโต๊ะมาละ มีอยู่สองแบบเดี๋ยวพี่จะเอาแบบนี้แล้วกันนะผมโต๊ะไม้แล้วกันเนาะเฮ้ยหรือโต๊ะนี้ดีวะอ่ะรู้สึกว่าตัวนี้ใหญ่กว่านะผมเดี๋ยวเราเอาตัวนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยว พวกโต๊ะเดี๋ยวเราวางตรงนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวเราจะไม่เยอะนะผมไม่วางเยอะเพราะว่าแขกเราอาจจะไม่เยอะนะผม จะวาง โต๊ะละสอง อ่ะวางละสองงี้แล้วกันใช่ไหม ดูน้อยไปว่ะ อ่ะแถมอีกโต๊ะหนึ่งแล้วกันนะผมนี่วางลงไปนะผมจัดโต๊ะอันนี้ก็เอาไว้ให้แขกนั่งนะผมเดี๋ยวเราจะมีอาหารมาด้วยไงเออ เอาล่ะทุกคนแม่ตอนแรกก็กะว่าจะจัดงานเล็กๆนะทุกคนแต่ว่าดูจากจำนวนโต๊ะแล้วเก้าอี้แล้วนะก็ <laughs> งานใหญ่อยู่นะเนี่ยเอาจริงนะไม่เล็กนะวิ <laughs> ดูนะผมหกโต๊ะเลยทีเดียวนะผมเก้าอี้นี่คือเยอะมากเลยนะฮะก็เป็นโต๊ะละสี่คนนะผมประมาณนี้เนี่ยเนาะ โอเคโอ้ยโนบิตะดีใจอะไรขนาดนั้นเหรอลูกยังไม่หายดีใจอีกเหรอลูก <laughs> เอาล่ะ ว่าแต่นะผมอาหารนี่เราจะหามาจากไหนล่ะประเด็นเฮ้ยที่รัก แล้วอาหารเนี่ยที่รักจะทำเสร็จหรือเปล่าเนี่ย จะทันหรือเปล่าตอนเย็นสำหรับเลี้ยงแขกผู้มีเกิบของเรา
เขาว่าไม่น่าทันน่ะตัวเอง เขาว่าให้ตัวเอง สั่งออนไลน์ดีกว่า
เฮ้ยแล้วจะสั่งยังไงล่ะเนี่ยแอปเอิบอะไรก็ไม่มี
นี่เลยครับพ่อผมไปเจอแอปหนึ่งมา
แอปอะไรเหรอลูก
แอป มาดูเซ่ฟู้ดเห็นบอกว่าส่งอาหารไวด้วยนะ มีอาหารมากมายให้สั่งด้วยครับพ่อ
ว้าวแอปมาดูเซ่ฟู้ดอย่างนั้นเหรอลูก แล้วก็มีอาหารอะไรบ้างล่ะ
เนี่ยพ่อในแอปก็มีทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าก๋วยเตี๋ยว แฮมเบอร์เกอร์ ซอยจุอู้ขนาดซอยจุยังมีเลยครับพ่อ เนี่ยสุดยอดขนาดไหนแอปเนี่ย สั่งเลยไหมครับพ่อ
ลูกดูคอมเมนต์ตรงนี้ดิลูก อะไรเนี่ยอร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม อร่อยให้หก สกปรกให้สิบ กินคำหนึ่งขึ้นสมอง กินคำสองขึ้นสวรรค์อุ้ยทำไมมีแต่คอมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ยลูก มันจะปลอดภัยจริงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกพ่อสั่งมาให้แขกกินเนี่ย แล้วพ่อจะเอาไหมล่ะพ่อ ถ้าไม่เอาก็ไม่มีแอปอื่นแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยไม่มีสปอนเซอร์
เฮ้ยถ้านั้นก็ต้องเอาสินะโอเค งั้นพ่อฝากลูกด้วยแล้วกันนะลูก สั่งของมาเลยแล้วกันของกินพวก พิซซ่งพิซซ่าอะไรเงี้ยลูกเอามาเสิร์ฟแขกเย็นนี้
ได้ครับพ่อ เดี๋ยวจัดการให้ เชื่อใจตะได้เลย
เฮ้ยไม่มีงานมาเลยเหรอเนี่ยเงียบจังเลยว่าวันเนี้ย เมื่อไหร่จะมีลูกค้าสั่งออเดอร์สักทีนะ เฮ้ยเซ็งว่ะ นี่ก็สายแล้วไม่หิวข้าวหิวปลากันไง เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่นะลูกค้าจะสั่งของสักทีเนี่ย อุ๊ยอะไรวะเนี่ย โอ้ โหย สั่งของรัวๆเลย โอ้โหอย่างละยี่สิบชุด
มีข้อความมาค่ะ
แมคโดนัลล์ยี่สิบพิซซ่ายี่สิบ โอ้โห เค เอฟ ซี ยี่สิบอือหือ อุ้ยสั่งอะไรขนาดนี้วะเนี่ยสั่งไปทำอะไรวะเนี่ย สั่งไปทำโรงทานหรือเปล่า เยอะขนาดนี้โอ้ยสั่งเล่นหรือเปล่าวะเนี่ยเด็กหรือเปล่าวะ อุ้ยแต่ประเด็นเขาจ่ายเงินมาแล้วด้วยไงเฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีใครก็ไม่รู้สั่งของมาบึ้มบั้มซัมเบ้มากเลย โห รู้สึกว่าเขาจะสั่งแมคโดนัลล์นะผมยี่สิบชุดนะฮะพิซซ่ายี่สิบชุดนะฮะ เค เอฟ ซี ยี่สิบชุดซอยจุด้วยนะผมโหสุดยอดมากเลยแม่ ไม่รู้ว่าใครสั่งเหมือนกันนะแต่จ่ายตังค์มาแล้วด้วยไงโหสุดยอดเลยเอาละเดี๋ยวเราก็มาซื้อของนะผมไปส่งลูกค้าแล้วกันนะโอเค เออสวัสดีครับพนักงานผมเอาแมคโดนัลล์ยี่สิบชุดครับ โอ้ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ อ่านี่เลยครับคุณลูกค้าดีครับชุดที่หนึ่งเอาละ อ่าดีครับชุดที่สอง เอาดีครับชุดที่สาม เอาดีครับชุดที่สี่เอาดีครับชุดที่ยี่สิบ ขอบคุณหลายๆเลยเด้ออ้ายที่มาอุดหนุนซุ่มข่อยมันนี่ขายดีมากๆเลย <laughs> เอาละทุกคนไปโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปร้านต่อไปนะผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อพอลูกค้าเราส่งมานะโอ้โหพูดอะไรของกูเนี่ยโอ้เอาใหม่ดิ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปร้านต่อไปแล้วกันนะผมรู้สึกว่าร้านต่อไปก็จะอยู่ใกล้ๆเรานะผมซึ่งจะเป็นร้าน อ่า เค เอฟ ซี นะผมทีนี้เอาล่ะไปกันฮะเออ แมคโดนัลล์แล้วก็เรียบร้อยนะผมยี่สิบชุดไปทางไหนวะในใกล้อ่ะทางนี้แล้วกันนะผม เดี๋ยวเราก็ลัดเลาะนะผมตามฟุตบาทไปเลยแล้วกันเนี่ยเออ อันนี้ก็ ชีวิตจริงนะทุกคนรู้สึกว่าจะขับอะไรแบบนี้นะไม่ได้ใส่ร้ายนะผมซึ่งเห็นมากับตา แล้วชอบบีบแตรใส่ด้วยนะผมเวลาเราเดินแบบบนฟุตบาทอะไรอย่างงี้นะ ทำไมทำนิสัยอย่างนั้นก็ไม่รู้นะผม เสียหมดเลยนะ <laughs> พวกขับมาเนี่ยนะเออ แล้วก็ออกข่าวบ่อยด้วยนะผมประมาณนั้น อย่าหาว่าใส่ร้ายโอ้ย sorry ฮะเรียบร้อย เก็บไปหนึ่งคิว ขอโทษด้วยครับโอ้ผมรีบนะผมลูกค้าผมสั่งของเยอะเออ ขอโทษด้วยระมาทางนี้ครับผม รู้สึกว่าร้าน เค เอฟ ซี เราจะอยู่แถวนี้นะผม เอาล่ะแหมเริ่มจะไม่เป็น real life แล้วพี่ขับรถแบบมั่วซั่วตัวเหล่งแล้วนะฮะทุกคน เอาล่ะรู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้ นี่ไงนี่ไง อ่าโอเคนะผมไฟเขียวพอดีเดี๋ยวนี่เลยนะผมร้าน เค เอฟ ซี อยู่ตรงนี้นี่เอง ชวบโอเค อ่ะเดี๋ยวเราล็อกรถก่อนนะผมเดี๋ยวรถมันจะล้มไง อ่ะล็อกไว้แบบแบบนี้ อ่าโอเค ไปครับผมนี่ฮะ เค เอฟ ซี แล้วก็เข้าไปสั่งของเหมือนเดิมนะฮะ โอ้วัยรุ่นกินเยอะว่ะแถวนี้ดูดิสงสัยอร่อยนะผมลูกค้าเต็มร้านกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ พอดีว่าผมอยากได้ เค เอฟ ซี ชุดใหญ่นะผมสักยี่สิบชุดนะครับ ได้เลยครับผมรอสักครู่ครับโอเคชุดแรกเลยครับคุณลูกค้าอุ้ยขอบคุณครับอ่ะเราก็เก็บนะผมอ่าชุดที่สองครับคุณลูกค้า อ่าเก็บครับผม ชุดที่สามครับคุณลูกค้าอุ้ยทำเร็วมากเลยนะครับผมเนี่ยเร็วทันใจไวๆต้มยำ ชูแวบโอเค ไหนๆแล้วเราก็ยังไม่เคยกินนะผม เค เอฟ ซี นะเดี๋ยวขอลองหน่อยแล้วกันนะ อร่อยหรือเปล่าไหนลองดูซิ โอ้นี่ไก่ทอดนี่หว่าโอเคไหนลองชิมหน่อยแล้วกัน โอ้ยทำไมรสชาติเป็นแบบนี้วะเนี่ยเออพนักงานครับผมอันนี้ทอดไก่ยังไงครับเนี่ยบอกไปได้เลยครับมันเป็นสูตรของทางร้านสูตรบ้าสูตรบออะไรครับมันไม่สุก บ้าเอ้ยไก่ไม่สุกบอกสูตรได้ไงวะเนี่ย <laughs> เอาผม มา เค เอฟ ซี นะผมแล้วก็ซื้อครบแล้วนะผมยี่สิบชุดไปกันต่อเออ ขออนุญาตปลดล็อกรถก่อนนี่เอาล่ะครับผมเราก็ไปร้านพิซซ่ากันต่อนะผมทีนี้แต่ว่าร้านพิซซ่านี่จะอยู่ไกลนิดนึงนะฮะ ร้านพิซซ่ารู้สึกว่าจะอยู่ประมาณแถวนี้ฮะเออประมาณแถวนี้แหละอ่าแถวนี้แถวนี้ รู้สึกว่าจะอยู่แยกนี้ครับผมนี่เลยหัวมุมตรงนี้ร้านพิซซ่านะผมโอเคไปกันฮะทีนี้โอ้โหแต่ว่าขับรถในเมืองอาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะฮะเพราะว่ารถมันเยอะ เราต้องใช้นะผมทางลัดให้เป็นประโยชน์นะผมนี่ เอาละแหวนแหวน รู้สึกว่าตรงนี้จะลัดได้นะทุกคนเราก็มาทางนี้เลย ตรงนี้แล้วก็เย้า วู้ฮู้มาดูเซ่ฟูดส่งแล้วทันใจ <laughs> เย้า โอ้เบรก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 อู้ยชิบหายครับผมชนท้ายเขาอุ้ยซ้ำอีกหนึ่งรอบ โอเคนะทุกคนก็นะผมคลิปนี้พี่อาจจะแบบพากแบบติดขัดนิดนึงนะผมต้องขออภัยนะผมเพราะว่า เออเล่นการส่งของเนี่ยพี่ไม่เคยทำนะผมในชีวิตจริงเนาะก็เลยแบบจินตนาการไม่ออกนะผมว่ามันเป็นยังไงนะผมพี่ก็คิดว่ามันน่าจะอารมณ์นี้แหละมั้งเออตามนั้นนะผม เอาล่ะตรงนี้ก็เป็นร้านพิซซ่านั่นเองนะทุกคนนี่นะผมพิซซ่าเห็นไหมแต่ว่าไม่ใช่คอมพานีนะฮะเออ ล็อกรถก่อนนะ เออ เออสวัสดีครับผมต้องการพิซซ่ายี่สิบชุดนะครับผม
อ่าไล่เลยไล่เลยเอารอแป๊บนึงแล้วกันนะเดี๋ยวว่าทำให้อะแป๊บเดียวไม่นางหรอกนะเลย
ได้ครับผมรอได้ครับ <laughs> แหมเจอคนจีนทุกคน <laughs> เอาละเดี๋ยวเราก็มาซื้อเลยแล้วกันนะผมที่จริงไม่ต้องรอก็ได้นะอู้นี่ครับผมหน้าอะไรไม่รู้แต่ว่าน่ากินมากดูสิหน้าพริกแกงหรือเปล่าเอาล่ะแต่ว่าเราต้องซื้อนะผมเป็น อันนี้นะผมเอาทำไมเป็นถาดมาล่ะคุณพี่ไม่มีเป็นถุงหรอครับ
อันนี้ลูกค้าต้องเอาไปใส่ถุงเองนะครับ
โอ้โอเคฮะแหมมึงต้องใส่กล่องให้กูนะที่จริงอ่ะ ไม่ใส่กล่องนะผมแต่ว่าใส่จานมาเลยโอเคเราก็เก็บนะผมช่างมัน อันนี้อะไรเนี่ยพี่
อันนี้คืออาหารว่างนะครับเนี่ย เมนูพิเศษเลยว่าทำมาให้เลือโดยเฉพาะเลยเนี่ยสั่งของเยอะ
โอ้โหอาหารว่างนะทุกคนไม่มีซ่องเตียงอะไรเลยอ่ะ
เอาละงั้นว่าก็ขอเก็บในแล้วกันนะ โอ้อันนี้อาหารว่างอีกแล้วเหรออ๋อไม่ไม่ใช่อาหารว่างนะเรือโดเดเซ่เซ่เนี่ยเห็นไหมมันต่องเล็กๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่พึ่งเนี่ยโอ้ เห็นแล้วครับพง <laughs> เอาแล้วผม เออนี่มันมีถุงให้ด้วยนะตัวเนี้ยเลอะโอเคครับนี่ครับผมเราก็เก็บไปโอเค เอาละครับผมมาทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปอาหารไทยต่อนะผมเพราะว่า รู้สึกว่าลูกค้าจะสั่งเป็นอันนี้ด้วยนะฮะอะไรนะ ซอยจุนะครับผมโอเค แต่ว่าร้านซอยจุมันอยู่ไหนวะแต่ <laughs> เราต้องไปหาร้านก่อนนะผมโดยการเปิด จี พี เอส ในโทรศัพท์ดู ให้ตายเถอะ เอาเอา คุณตำรวจทำอะไรเนี่ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าไล่มาจับกู หมวกกันน็อกก็ใส่นะ อ่าหวัดดีไอ้หนู เนี่ยรถมึงเนี่ยแต่งเต็มระบบเลยนะโอ้อะไรเนี่ยจ่า โอ้ผมยังวิ่งงานไม่ได้สักบาทเลยจ่าจ่าจะมากันนี้ผมได้ไงเนี่ยโอ้จ่าจะร้ายว่าโอ้ยรถดัดแปลงสภาพแบบนี้นะฉันขออนุญาตปรับสองร้อยแล้วกันนะไอ้หนุ่มโอ้แม่งปรับสี่ร้อยห้าสิบเลยไอ้สัตว์ <laughs> นึกว่าจะสองร้อยห้าสิบมันปรับสี่ร้อยเลยทุกคน เกินไป โอ้ ตำรวจแม่งใจร้าย เอาละมา นี่ครับผมไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ร้านอาหารไทยหรอกฮะ ไปเดี๋ยวเราก็เข้าไปสั่งของแล้วกันนะผม นี่ที่จริงมันมีร้านไทยอยู่นะผมในม็อดนี้นะ เออนี่ครับผมพี่ว่ามันก็คล้ายอาหารไทยนะพี่ก็เลยเรียกว่าร้านอาหารไทยนะผมร้านนี้ นี่นะผมดูดิ <laughs> ของกินนะทุกคนนี่นะฮะ เออมันเหมือนอาหารไทยจริงนะนี่เห็นไหมทุกคนส้มตำนะผมเห็นไหมเห็นไหม นี่คือส้มตำนะฮะเฟี้ยวไหม อ่าสวัสดีครับผมเอาเมนูส้มตำยี่สิบชุดครับนี่แล้วก็ซอยจุด้วยนะครับ <laughs> ซอยจุไม่รู้มีเปล่าแต่ส้มตำอ่ะมีแน่นอนเอาล่ะนี่เลยครับผมเอ้าทำไมหน้าเหมือนพ่อโนบิตะเลยวะเนี่ย หวยจอนปะเนี่ย น่าจะเป็นแฝดนะทุกคนโอเคซื้อให้หมดฮะ อืมอืมอร่อยจังเลยอ่ะ แซ่บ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  เอาละผมมา เราก็ซื้อครบแล้วนะผมทีนี้ไปกันฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งลูกค้านะผมซึ่งก็บ้านลูกค้ารู้สึกว่าจะอยู่แถวๆบ้านเราด้วยนะอยู่เขตซันดี้ชอร์ นี่ใครว่า มาจัดโรงทานอยู่แถวบ้านเรา ให้ตายเถอะไปกันฮะ อยู่เขตซันดี้ชอร์ด้วยนอกเมืองนะผม เดี๋ยวจะค่ำละต้องรีบไปนะผมตอนนี้บ่ายโมงละ สั่งแต่เช้าทุกคนแต่ว่าสั่งอาหารเยอะมากไม่ใช่บูดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แต่ว่ากระเป๋าเรานะผมเป็นกระเป๋าคาร์บอนนะสามารถเก็บความร้อนได้ดีนะอ้าวอย่าบอกว่าหลุด ไม่
อืมนะผมตาม จี พี เอส แล้วนะผมจุดที่เราจะได้มาส่งของก็อยู่แถวๆนี้นี่เองเนี่ยฮะ ล่ะสี่แยกวุ่นวายครับผมสี่แยกนี้สี่แยกวัดใจนั่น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 เกือบแล้วเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับผมรู้สึกว่าจะตรงไปอีกนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ เฮ้ยมันเขตบ้านเรานะผมแถวนี้เขตบ้านไอ้แจ็คอะนะ ล่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเออรู้สึกว่าจะเป็นหลังข้างหน้านี่เองเนี่ยทุกคน โอ้บ้านใครวะเนี่ยไม่เคยเห็นแฮะใหญ่โตมโหฬาร ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยสิ โอ้ คนเต็มเลยแฮะ เอ้า หน้าคุ้นๆ อ้อผมก็นึกว่าใครสั่งอาหารเยอะแยะเลย พี่จอนเองเหรอ เออใช่แล้วเหรอน้อง พอดีว่าสั่งอาหารมาเลี้ยงคนน่ะนะขึ้นบ้านใหม่ เอาแล้วบ้านหลังเก่าเป็นอะไรล่ะพี่ถึงได้ย้ายมาหลังใหม่ตรงนี้ บ้านหลังเก่าไฟไหม้อะน้องไม่รู้ว่าเด็กเป็ดที่ไหนเหมือนกันมันทำบ้านพี่ไฟไหม้ โอ้ถึงว่าผมขับรถผ่านหน้าบ้านพี่ไม่เห็นบ้านเลย โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองที่ไหนได้ไฟไหม้เนาะโอเคพี่วันนี้ผมเอาอาหารมาส่งนะครับผม อ๋อวางโต๊ะข้างหลังนี้ได้เลย เอาละฮะทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเอาของให้ครอบครัวโนบิตะแล้วกันนะครับผมทีนี้ <laughs> ของที่เราแบบไปเนี่ยมานะไปซื้อมานะผมที่เขาสั่งนั่นแหละ เออ รู้สึกว่านี่ครับผมก็มีน้ำอัดลมด้วยนะนี่นะฮะน้ำอัดลมเราก็ตั้งไปแล้วกันเป็นพวกน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่อะไรงี้เนี่ยเออ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย หาแป๊บ <laughs> รู้สึกว่านะทุกคนอ่าไอ้พวกอะไรนะพิซซงพิซซ่าที่เราไปซื้อมานะทุกคน มันไม่สามารถนี้ได้แฮะ มันไม่สามารถเอาออกจากจุดได้ทุกคนเนี่ยฮะเนี่ยทุกคนดูดิ มันไม่ติดครับผมจบข่าวเลยนะฮะโอ้โห ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะผมแล้วก็เอาพ็อปในเกมแล้วกันนะ พ็อป mod ไม่สามารถเสกได้อะพี่งงมากโอเคนี่ครับผมชุดซอยจุนะฮะทุกคนก็เป็นชุดนี้แหละนี่นะเห็นนะก็จะมีเนื้อมีผักนะผมซอยจุ <laughs> เรียกซอยจุได้ไหมอ่านี่ครับผมวางไปกับคงกับข้าวนะฮะโอเคเอาเท่าที่มีแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ก็พยายามทำให้มันสมจริงแล้วแหละแต่ว่ามันไม่มีไงจะให้พี่ทำไงล่ะเออ นี่ฮะโอเค วางไปเยอะๆนี่ของกินนะผมของกิน เอาละฮะผมพี่ว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งทุกคนนี่เนาะโอ้โหนี่ก็เต็มโต๊ะแล้วนะผมโอ้โห <laughs> ไม่รู้ว่ากระเป๋ารถเรานะทุกคนกระเป๋าใบเข้านี้เนี่ยขนอาหารมาเยอะขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหงงเหมือนกันสงสัยเป็นกระเป๋าสี่มิติของโดเรมอนเนี่ย โอเคครับพี่ก็เรียบร้อยแล้วนะผมอาหารผมจัดส่งให้เรียบร้อย อ่านี่ไม่อยู่กินด้วยกันก่อนเหรอไหนๆก็จะมืดจะค่ำแล้วพี่ก็เชิญน้องเลยแล้วกันนะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ แอ เอาล่ะงั้นผมก็ไม่เกรงใจแล้วนะครับพี่จาน อ่ะเดี๋ยวเรารถเจ้าแจ็คนะผม ไปจอดก่อนแล้วกันโอเค อ่ะแล้วก็รอแขกผู้มีเกิบท่านอื่นนะผมทีนี้ มาร่วมงานนะฮะหรือเราจะเสิร์ฟอาหารรอเลย โอ้ยรอแขกคนอื่นแล้วกันเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมึงไม่ใช่เจ้าของบ้านเอกแจ็คไปนั่งก่อน <laughs> มาเดี๋ยวเรามานั่งกับสองป้ามหาภัยนี้แล้วกันนะผม
ป้าครับผมนั่งด้วยนะครับป้า เชิญเลยจ้าไอ้หนูไม่ต้องเกรงใจนี่ก็ไม่ใช่บ้านป้าเหมือนกัน
แม่ผมว่าคุณพี่ทั้งสองเนี่ยสมัยเป็นสาวๆเนี่ยน่าจะสวยเลยนะครับเนี่ย ดูจากรูปร่างหน้าตาแล้ว
แม่พ่อหนุ่มก็ชอบปะกันไปแล้วนะป้าเขินนะเนี่ย
ผมบอกป้าอะไรครับเนี่ยโอ้โหหน้าตายังสาวอยู่เลยผมขอเรียกพี่สาวได้ไหม
แม่พ่อหนุ่มก็ ป้าเขินนะเนี่ย เฮ้โดนไปตาเพื่อนพวกกูก็เสียใจด้วยนะกับบ้านหลังเก่ามึงอะเพื่อนแต่ก็ยินดีด้วยกับบ้านหลังใหม่ เออขอบใจมากๆเพื่อนพวกมึงอยากนั่งตรงไหนก็นั่งเลยนะไม่ต้องเกรงใจวันเนี้ย เต็มที่เลยเพื่อน โอเคเพื่อนงั้นพวกกูไม่เกรงใจแล้วนะ ตามไปเลยพวก
เอ่อก็เสียใจด้วยนะจอนกับบ้านหลังเก่าที่ไฟไหม้ไป แต่ก็ยินดีด้วยกับบ้านหลังใหม่ ขอให้ใช้ชีวิตร่มรื่นนะไอ้น้องเอ่อขอบคุณมากๆครับพี่ก็หาที่นั่งตามสบายเลยนะพี่ไม่ต้องเกรงใจ โนบิตะเอาของมาเสิร์ฟแขกแล้วลูก
รับทราบครับพ่อ
โอเคฮะทุกคนมาเดี๋ยว
แล้วก็มาเล่นเป็นโนบิตะกันนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราก็เอาของมาเสิร์ฟ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอา <laughs> เอาของไปแขกเสิร์ฟเอ้ยไม่ใช่เอาของไปเสิร์ฟแขกเออเอา <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมาทั้งหลังเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเครู้สึกว่าจะจับไม่ได้นะทุกคนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค อ่าน้องพิตามานี่เดินเดินมา เปิดคลิปโอเคเดี๋ยว
ฉันจะเอาของมาเสิร์ฟพวกนายนะ
เออเอาล่ะอ่ะเดี๋ยวเราก็เสิร์ฟไปนะผมเดี๋ยวของเนี่ยเราก็จะเสิร์ฟพวกที่มันสามารถเสกได้แล้วกันนะตัวไหนที่เสกไม่ได้เราก็ไม่เสิร์ฟแล้วกันนะผมตามนั้นนะผมเพื่อที่จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเค
เอาล่ะกินให้อิ่มเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ลุงเหลยด้วยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะผมซัดเต็มที่เลยนะครับ อืม กินเต็มที่เลยนะเพื่อนๆกินไม่หมดห่อกลับบ้านได้ด้วยนะ
<laughs> เอาล่ะโอ้แต่ทำไมตรงนี้มีแต่ป้าๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ป้าป้าไม่ให้ผัวมาหรอครับทำไมมีแต่ป้าป้า
ทั้งนั้นเลยโอ้ว่าแต่เพิ่งสังเกตทุกคน คนที่มาร่วมงานกับเรานะผมรู้สึกว่า จะมีแต่ป้าๆทั้งนั้นเลยนะดูดิ โอ้โหอะไรครับเนี่ยมีแต่ป้าทั้งนั้นเลย ไอ้แจ็คก็อยู่วงกลางนะผม <laughs> มีป้าป้านั่งรอบล้อมนะฮะไอ้แจ็คเนาะ โอเคก็กินเลยนะผมไม่ต้องเกรงใจนะครับห่อกลับบ้านได้ด้วยนะครับถ้ากินไม่หมด โอเค แล้วก็นะผมตอนนี้ไทยรถแห่เราก็เริ่มแล้วนะทุกคนเริ่มเล่นดนตรีแล้วนะผมเอองานเลี้ยงของเราเนาะ นี่ก็ไม่มีไฟแสงสีเสียงนะทุกคนก็แค่นี้ก็โหลดออกมาเยอะละเดี๋ยวแม่ง แมปเดี๋ยวมันเด้งอีกแล้วผมไม่ใช่อะไรหรอกเออ นี่ก็เป็นไทยรถแห่นะทุกคนนี่โทรติดต่อได้นะทุกคนเบอร์ตามนี้เลยนะฮะ <laughs> ไม่รู้โทรติดเปล่านะเออนี่นะฮะก็นักดนตรีก็ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะทุกคนเล่นกีตาร์นะผมกีตาร์ไฟแล้วก็กลองอะไรก็ไม่รู้อย่างกับขี้อย่างกับแบบ เชียร์กีฬาสีนะฮะเออ เนี่ยผมแดนเซอร์ก็มีสองคน ก็ตามนั่นแหละเฮ้ยทำอะไรต่อเหรอทีเนี้ย อืม เดี๋ยวเราก็ อีกสักนิดละกันนะทุกคนเต้นรถแห่นะ วู้ฮู้ ว้าวโยโยโย เจ๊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 โตตาโตตาโตตาโจฮูโจฮูโจฮู วู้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  ปึ๊บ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  โฮโร โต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 
หนึ่งสองสามสี่ละโอแม่ดอกลำตัวเราจะไม่หวนกลับคืนว่าเราจะรักกันเอาวันมันไม่อาจเลิกพี่เป็นถ่านไฟเก่าส่วนเขาเป็นไฟในกองปืนปากเธอบอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาพี่ในบางคืน
แล้วพี่ก็ทิ้งน้องไปให้น้องเป็นควายน้องมีน้ำตาเพราะรักพี่จนสุดใจก็สุดเสียดายตลอดมาวาสนานั้นมีน้อยแต่ให้เต็มร้อยตลอดมาพี่ทิ้งให้น้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดเวลา
เอาวาสนาเรามีน้อย ยังไง